เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
แล้วที่เราจะทำอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในลักษณะของการฝึกสมาธิไปด้วย ฉะนั้นเราจะมีวันสำหรับคุณผู้หญิงทั้งหลาย สาวสาวสาวน้อยสาวมากอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ ถ้าคุณสนใจนะคะ เราจะมีการเนี่ยเย็บกระเป๋า เย็บผ้าสมาธิ เราจะทำแบบ แพทช์เวิร์ก ง่ายๆ แต่ก็ในวันเดียวเนี่ยเราจะสามารถทำออกมาให้เป็นกระเป๋าเล็กๆหนึ่งใบออกกลับบ้านนะคะ ซึ่งในขณะที่เรากำลังเนี่ยเย็บปักถักร้อย เหล่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถเนี่ยฝึกสมาธิไปด้วย นี่คือเป้าหมายที่อาจารย์สุภวรรณนะคะ ต้องการที่จะสื่อออกไปให้กับชาวโลก ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ งานของอาจารย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องการสื่อให้กับชาวโลก เพราะว่านี่เป็นเรื่องราวของชีวิตของเรา นะคะ ที่จะต้องใช้ชีวิตประจำวัน ทำกิจกรรมต่างๆ โน่นนั่นนี่อยู่ตลอดเวลาจะต้องเจอคน จะต้องคุยกับคน นะคะ จะต้องเจอทั้งคนที่เขาชอบเราด้วย และคนที่เขาไม่ชอบเราด้วย เขาอาจจะอิจฉาเรา หรือเขาอาจจะเกลียดเรา คอมเมนต์เรา อะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงของชีวิต ชีวิตจริงๆอ่ะที่เราหนีไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องอยู่กับชีวิตจริงเนี่ยเหล่านี้ และเราจะเตรียมตัวเนี่ยอย่างไรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้เนี่ยโดยที่จิตใจของเรานะคะไม่กระเพื่อม เพราะไม่มานานนะอาจารย์จึงลืมชื่อเลยเนี่ย มันมันไม่ใช่อะไรนี่นี่อันนี้เป็นสมองของคนแก่ละ สมองของคน ของคนสว นี่อีกอีกสองปีหรือหนึ่งปี <laughs> ก็จะเจ็ดสิบแล้วขึ้นเลขเจ็ดเจ็ดแล้ว <laughs> เรื่องอายุเนี่ยนะ จี้มากเลย เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ย ที่อังกฤษนี่หกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดแต่ที่เมืองไทยถ้าคนไทยก็หกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปด แต่ถ้าไปอยู่ในกลุ่มของคนจีนกับที่แม่ที่หกตึงก็คือหกสิบแปดย่างหกสิบเก้า โอ้ my god <laughs> never mind <laughs> อันนั้นคือเรื่องสมมุติ <laughs> คือจริงๆมันก็อย่างนี้แหละ อายุเท่าไหร่มันก็อย่างนี้แบลลี่เคยล้อบอกว่าเธออายุแปดสิบเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ ใช่ไหมอ้าวแปดสิบก็แปดสิบใครจะว่าอะไรก็ว่ากัน รู้แต่ได้นี่ยังไม่ได้ย้อมผมอะ โอเคนะคะแต่ขาวเนี่ยเยอะแล้วล่ะกลับมาพูดเรื่องนี้ว่าเรากำลังอยู่ในโลกคือคือโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเลือกได้โดยเฉพาะโลกสังคมในที่ทำงานของเรา มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าในที่ทำงานนะคะห้าสิบคนร้อยคนสองร้อยคนอย่างนี้เนี่ยนะจะจะรู้จักเราทุกคนหรือจะชอบเราทุกคนจะเกลียดเราทุกคนเป็นไปไม่ได้มันต้องคละกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณมีคนเนี่ยทำตัวที่จะทำให้คนนะคะชอบคุณมากกว่าชมากกว่าชังคุณเนี่ยก็เรียกว่าคุณเนี่ยโชคดีมากแต่ถึงแม้คุณจะทำตัวดีอย่างไรก็ตามนะคะก็อย่าไปคาดหวังว่าคนจะชอบคุณ แม้คุณทำตัวดีมันก็ต้องมีคนอิจฉา อิจฉาคุณเข้าใจไหมนะคะแล้วการอิจฉานี้ไม่ใช่แค่เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะมันอาจจะเกิดกับคนในบ้านก็ได้เกิดจากเกิดจากญาติพี่น้องลูกพี่ลูกน้องเนี่ยแหละเรื่องลูกพี่ลูกน้องแหละที่โตมาด้วยกันเนี่ย นะคะที่มักจะเนี่ยหลังไมค์กันอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็มาเข้าหูเราใช่ไหมฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะ ที่จะรักษาเนี่ยความนิ่งโดยที่ไม่ถูกกระทบนะคะด้วย ด้วยแรงเหวี่ยงเนี่ยของสังคมรอบข้างเราด้วยภาษาต่างๆเนี่ยเหล่านี้นะคะที่ที่มากระทบกระแทกตัวใจเราแล้วทำแล้วไม่ทำให้เราเนี่ยตะปุ้มตะป่ำอย่างนี้นะคะด้วยอารมณ์ความรู้สึกเรื่องความรู้สึกนะคะเป็นเรื่องใหญ่คือคนเดินถนนอาจจะเนี่ยมองไม่ออกถ้าคนที่ไม่เคยฝึกเนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่เคยศึกษาเนี่ยเรื่องพวกนี้นะคะในสิ่งที่คิดในหัวซึ่งมีสัญญากับสังขาร ก็คือความคิดประเภทที่เป็นความทรงจำ ความคิดประเภทที่เกี่ยวข้องกับอดีตเพราะมันเป็นความทรงจำกับความคิดประเภทสังขารที่มันปรุงแต่ง อันนี้เนี่ยอยู่ในลักษณะของเสียงพูดในหัว ซึ่งอย่างตัวนี้ซึ่งมันแตกต่างจากเจอรี่ตัวความรู้สึกตัวความรู้สึกเนี่ยความรู้สึกอันนี้เนี่ยก็ตั้งแต่ตั้งแต่เรียกว่าไม่พอใจนิดๆหน่อยๆนะคะหงอยเหงาเศร้าส้อย หดหู่คิดถึงบ้านไปถึงความโกรธความอยากได้อะไรดังใจความโลภอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยมามันตกใจเสียใจไม่พอใจเนี่ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของเจอรี่ตัวความรู้สึกที่มันเป็นปัญหามากทีเดียวสำหรับมนุษย์ตรงนี้นะคะถ้าเราวิเคราะห์กันเนี่ยในระดับควอนตัมเนี่ยมันยังไม่พ้นเรื่องของโฟตอนปิงปองนะคะที่มันที่มันเด้งเนี่ยเรื่องโฟตอนนะคะที่มันเนี่ยปิงปองเนี่ยไปมายังไม่พ้นเรื่องนี้แต่แน่นอนความรู้ส่วนนี้เนี่ยไม่มีใครดูออกว่าไอ้โฟตอนที่มันปิ้งปองอยู่ตรงนี้มันมันจะกลายเป็นว่า โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงหรือเหงาหรือซึมเศร้าหรือโดดเดี่ยวหรือเจ็บปวดด้วยความเสียใจ นะคะหัวใจจะแตกสลายแล้วเมื่อคนรักของเรานะคะบอกเลิกเราอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรเนี่ยเกี่ยวข้องกันเลยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยซึ่งตรงนี้นะคะคุณต้องเข้าใจว่ามันเป็นกลไกเนี่ยการทำงานของจักรวาลที่เราไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าท่านซอสนะคะแล้วก็เหล่าอรูปพรหมเนี่ยนะคะปิงปองปิงปองของท่านเนี่ยยังไงนะคะจนกลายมาเป็นเนี่ยเจอรี่ที่อยู่ในหัวแล้วก็ความรู้สึกที่อยู่ในใจเนี่ยของเราที่กลายมาเป็นปัญหาใหญ่เนี่ยของมนุษย์ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้พอดีเข้ามานะคะก็พูดพูดไปก่อนว่าดาวบางดวงนะคะมนุษย์ที่อยู่อีกดาวดวงหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นดาวเคราะห์อย่างเราอ่ะซึ่งเขาก็มีอารยธรรมอะไรแต่อะไรพวกนี้แล้วเขาก็มีขันธ์ห้าอย่างนี้เขาก็มีความรู้สึกพวกนี้อันนี้คุณคุณอาจจะคิดว่าเพอร์เจอร์ดูหนังอะไรมากเกินไปแต่แต่ตรงนี้นะคะคุณอย่าคิดว่าอย่างเรื่อง Star Trek พวกนี้เนี่ยอาจารย์ดูนะคะแต่อาจารย์ดูอย่างเป็นข้อมูลนะอาจารย์ดูอย่างเป็นข้อมูลอาจารย์ไม่ได้ดูแบบสนุกอย่างเดียวตอนนี้ไล่ดูใน Netflix เนี่ยเรื่องของเอ่อ Enterprise เนี่ยนะคะก็มีเรื่องของ Volcan เนี่ย Volcan อย่างพวก มิสเตอร์ Spock เนี่ยนะคะอันนี้ถ้าใครเป็นแฟน Star Trek เนี่ยจะต้องรู้ว่าพวก Volcan เนี่ยนะคะ เขาสามารถที่จะรักษาระดับความรู้สึกข้างในเนี่ยนะคะให้อยู่ในระดับที่นิ่งโดยที่เขาใช้ logic เหตุผลมาใช้แล้วก็กดอันนี้เอาไว้นะคะทุกอย่างจะต้องพยายามอธิบายด้วยเหตุผลมีเหตุมีผลไม่เอาความรู้สึกเนี่ยเดินหน้าแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าไอ้ logic หรือเหตุผลนะคะที่เอามาใช้เป็นความคิดเนี่ยนะคะอย่างคิดเป็นเหตุเป็นผลมันสามารถเนี่ยไปกดเนี่ยเรื่องของความรู้สึกได้เนี่ยได้อย่างไร แล้วก็มีมีตอนหนึ่งเนี่ยที่เขาอธิบายว่าก่อนที่เขาจะสามารถเอาเหตุผลเอา logic เนี่ยมากดทับความรู้สึกซึ่งได้สร้างปัญหาให้กับอารยธรรมของเขาเนี่ยมากเหมือนที่สร้างให้กับเนี่ยคนในโลกนี้เขาก็บอกว่าสังคมของเขานะคะปั่นป่วนไปด้วยคนที่เขาแสดงความรู้สึกออกมาตามที่มันผลักดันอยู่ข้างในตามที่เจอรี่เนี่ยผลักดันเนี่ยอยู่ข้างในใช่ไหมคืออยากโกรธก็โกรธอยากจะตบตีใครก็ตบตีอยากจะทำร้ายใครก็ทำร้ายอยากจะด่าว่าใครก็ออกผัวผัวผัวออกมาเหมือนกับที่เราเห็นนี่แหละบนโลกนี้ ซึ่งเขามาถึงจุดหนึ่งว่าโอ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยสังคมของเขาจะไปไม่รอดแน่นอนฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งแล้วคำตอบของเขาก็คือเราต่อจากนี้ไปเราจะเอาเหตุผลมาใช้นะคะ Vulcan เนี่ยถ้าใครเนี่ยแฟน Star Trek นะคะคุณจะได้เข้าใจเนี่ยมากขึ้นว่าทำไมมนุษย์ต่างดาวเนี่ยกลุ่มนี้เขาจึงไม่มีอารมณ์ นะคะเขาจะไม่แสดงออกถึงอารมณ์ของความรักใคร่หงอยเหงาซึมเศร้าทุกอย่างเนี่ยนะใบหน้าของเขาก็จะฉะนั้นเขาจะไม่มีการยิ้มเขาจะไม่มีการร้องไห้ซึ่งเราดูแล้วก็ว่าเซ็งใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าคุณนะนะคะอยู่ในอยู่ในเออเป็นเจอรี่สีชมพูคุณก็จะไม่บ่น คุณก็จะไม่บ่นโอ้โหถ้าไม่มีความรู้สึกฉันจะซาบซึ้งกับเรื่องศิลปะเรื่องเพลงเรื่องเรื่องภาพเขียนที่มันสวยงามอะไรต่ออะไรหนังสือที่มันที่มันดีๆอะไรได้ยังไง แต่ลองให้คุณเนี่ยนะมาเจอความรู้สึกเจ็บปวดสิ คุณจะเห็นว่าคนอย่าง Volcan เนี่ยคืออยากคือสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยไอ้ความคิดมากฟุ้งซ่านนะคะแล้วจะเจ็บปวดข้างในเนี่ยอย่างอย่างปัญหาของลูกที่แม่จะต้องแบกนะคะเห็นลูกทุกข์เนี่ยแม่ก็ต้องทุกข์ไปด้วยพ่อก็ทุกข์ด้วยแต่ไม่รู้พ่อจะทุกข์มากหรือน้อยเราไม่รู้เราไม่เคยเป็นพ่อเราเป็นแต่แม่ฉะนั้นก็ยกตัวอย่างแต่แม่ใช่ไหมนะคะฉะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยอยู่กับความรู้สึกที่มันเจ็บปวดพวกนี้เนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องการถ้ามีใครเนี่ยสามารถนะคะเอาตรงนี้ออกไป please take it away take it away เอาออกไปเอาออกไปฉันไม่อยากเจอความรู้สึกอย่างนี้ นะออกไปไกลๆเลย อะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ยคุณอยากที่จะเอาออกไปในขณะที่คุณเนี่ยนะเจ็บปวดเป็นทุกข์ เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องน่ากลัวมันเป็นเรื่องเจ็บปวดเนี่ย ทุกข์นี่ไงคือมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะใหญ่ถึงขนาดว่าข้างบนนะคะต้องส่งมหาบุรุษเหล่านี้เนี่ยอย่างเช่นพระบรมศาสดาของเราพระเจ้าของเราลงมาคุณเพื่อที่จะมาช่วยเหลือเอาเอาความรู้สึกเนี่ยไอ้ตะปุ้มตะป่ำพวกนี้เนี่ยออกไป มันเรื่องใหญ่มากซึ่งอีกดาวดวงหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่ข้อมูลพวกนี้นะคะอาจารย์จะรับฟังอย่างเปิดใจกว้างเลย เพราะจักรวาลนี้มันโหมันใหญ่หลวงมหาศาลถ้าคุณมานั่งคิดว่าโหมีโลกของเราโลกเดียวมีมนุษย์เราเท่านั้นคนอื่นไม่มีคุณตื่นได้แล้ว ตื่นตื่นตื่น นะคะ ฉะนั้นพวก Volcan เนี่ยเขาก็เลยใช้เหตุผลทุกอย่างเนี่ยอธิบายเนี่ยด้วยเป็นเหตุเป็นผลอะไรที่อธิบายเป็นเหตุเป็นผลไม่ได้ยังพิสูจน์ไม่ได้ตามวิทยาศาสตร์เขาก็พักไว้ก่อนไม่ไม่นั่นแต่ว่าเนี่ยเหตุผลอะไรแต่อะไรพวกนี้มันก็เลยสามารถที่จะมากดทับไอ้ความรู้สึกเนี่ยนี้ออกไปได้จนจนทำให้เขาเนี่ยไม่มีการแสดงออกตรงใบหน้าแต่ละคนนะคะจะมีใบหน้าที่คล้ายกันก็คือว่านิ่งนิ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรต่ออะไรอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่ออะไรต่างๆแต่ใน episode หนึ่งเนี่ยตอนหนึ่งเนี่ยที่ผู้หญิงคนนี้นะคะพอลเนี่ยเขาไอ้กลไกอันนั้นน่ะกลไกของเรื่องเหตุผลเนี่ยมันถูกกดเพราะว่าไปเจออะไรต่ออะไรเนี่ยฉะนั้นโหมันก็เลยเกิดการทะลักออกมาไอ้ทะลักออกมาเนี่ยของความรู้สึกที่มันถูกกดเอาไว้เนี่ย นะคะที่พระเจ้าเรียกว่าอนุสัย อนุสัยใช่ไหมกิเลสที่ดองอยู่ในสันดานก็คือความรู้สึกเนี่ยเจอรี่เนี่ยที่ที่ถูกกดเท้าโหมันประดังออกมาแต่ด้วยความที่ต้องรักษาหน้าโอ้โหตัวเองก็เลยแบบทุกข์มากเลยพอได้อยู่คนเดียวเนี่ยนะคะน้ำตาเนี่ยนะไหลพรั่งพรูออกมาจะคลั่งเลย จะคลั่งเลยซึ่งก็หมายความว่า หมายความว่าเหตุผลต่างๆที่เขาเอามาใช้เพื่อที่จะกดทับไอ้ความรู้สึกมันใช้ได้แค่ในระดับเดียวใช้ได้ในในในบรรยากาศของโลกของเขาที่ทุกอย่างปกติแต่ถ้าออกไปสู่ในความไม่ปกติแล้วก็มันใช้ไม่ได้ มันก็ยังต้องมีอยู่ ทีนี้นี่แหละเรื่องนี้นี่แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากพระพุทธเจ้าพระคริสต์พวกนี้ท่านเหล่าจื้อพวกนี้จึงต้องลงมาช่วยชาวโลกที่จะเอาความรู้สึกที่เจ็บปวดตรงนี้เนี่ยออกไปให้กับชาวโลกฉะนั้นข้อเท็จจริงเรื่องเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นสัจธรรมนะ มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยของชาวโลกที่มันกระทบทุกคนไม่ว่ากัน โดยที่พระเจ้านะคะก็มาให้ทางออกกับเราก็คือเรื่องสติปัฏฐาน